สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อๆ แม่ๆ พี่น้องสุผู้สุคนนะคะ มื้อนี้ฟ้า เอ้ย มื้อนี้มาพบกับฟ้านะคะพี่น้องค่ะ <laughs> เป็นอยากลืมนะคะพี่น้องค่ะ เนื่องจากเราไม่ได้คุยกันนานเลยเนาะพี่น้องเนาะนะคะ มื้อนี้ฟ้ามีโอกาสได้มาบ้านค่ะพี่น้องค่ะ นี่บรรยากาศคือแบบดีแฮงพี่น้อง บรรยากาศคือแบบร่มนะคะ แล้วก็ที่บ้านแบบมันค่อนข้างที่จะร่มรื่นแหน่จักหน่อยเนาะพี่น้อง อันนี้อยู่หน้าบ้าน ฟ้ามาธุระค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็บัดทีนี้ก็เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งนะคะ ฟ้าจะได้เดินทางเข้าไปสะหวันนะเขตค่ะ เดินทางเข้าไปสะหวันนะเขต แล้วก็มื้ออื่นมันสิเดินทางกลับ กทม. ค่ะพี่น้องนะคะ เป็นจั่งใดแน่เนาะพี่น้องเนาะ ช่วงนี้มันเป็นอะไร YouTube คือแบบฟ้าไม่ได้ตามข่าวเลยเนาะพี่น้องเนาะ ตอนที่ฟ้าอยู่กรุงเทพฯ แต่ว่าหลังจากมื้อนี้ ได้มื้อวานกับมื้อนี้เนาะ มาอยู่บ้านก็เลยมีเวลาได้เข้าไปดู YouTube แล้วก็รับรู้ข่าวมาแน่แล้วค่ะพี่น้องค่ะ สรุปมันจั่งใดอิหยังแน่ค่ะพี่น้องค่ะ คือแบบ มันคือเป็นทรงแบบมุ่นอุ้ยปุ้ยแท้เนาะ บัดทีนี้เนาะ เอาไปเอามา จากที่แบบว่า จากที่เป็นคนที่สนับสนุนซัพพอร์ตกัน บัดทีนี้ก็คือกลายเป็นมาโจมตีกัน อะไรเนี่ย พี่น้องคะ เดี๋ยวฟ้าลงไปถึง เดี๋ยวฟ้าลงไปฮอดอันสะหวันนะเขตค่ะพี่น้องคะ เดี๋ยวฟ้าสิไลฟ์สดนะคะ เดี๋ยวฟ้าจะไลฟ์สดนะคะ พูดถึงประเด็นต่างๆ นานาเนาะค่ะพี่น้องคะ ว่ามันเป็นอะไรยังไงกันบ้างเนาะพี่น้องเนาะ ฝากพี่น้องถ่าเบิ่งเด้อค่ะเด้อ รอดูรอฟังนะคะ ช่องสาวผู้ไทยอินดี้เด้อค่ะพี่น้องคะ ประมาณสักช่วงเย็นๆ นะคะพี่น้องคะ เดี๋ยวสิได้มาเว้า ได้มาเคลียร์ประเด็นหรือว่าเรื่องมันเป็นไปมายังไง อันนี้ฟ้าไม่ได้เข้าข้างใคร หรือว่าฟ้าบ่ได้มีอคติกับผู้ใดเด้อค่ะพี่น้องคะ ฟ้าจะมาพูดประเด็นโดยรวมนะคะ ทั้งสองฝ่ายเลย อีกฝั่งหนึ่งพูดอย่างนี้ อีกฝั่งหนึ่งคิดอย่างนี้ อีกนู่นนี่นั่นทำอะไรอย่างเงี้ย แล้วทีนี้ที่จริงเรื่องมันอาจจะเป็นไม่ใช่เรื่องใหญ่มาก แต่กลายเป็นว่าต่าง บ่แม่นต่างเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก็คือฝั่งทั้งยูทูบเบอร์แล้วก็ฝั่งทั้งพี่มะลิ ก็คือฝั่งยูทูบเบอร์ก็คือเอาไปพูดแบบให้มันเป็นแบบเรื่องเนาะพี่น้องเนาะนะคะ เป็นเรื่องใหญ่สำหรับในความรู้สึกของฟ้านะ คือเรื่องนี้มันก็เป็นเรื่องหลังบ้านอยู่แล้ว สมมุติว่าถ้าพี่มะลิเว้าอีหลี มันก็เป็นพี่มะลิเพิ่นก็เว้าทางหลังบ้านเนาะค่ะพี่น้องค่ะ กะถ้าสมมุติว่า ถ้าจะคุยกันแบบผู้ใหญ่อะ คุยกันทางหลังบ้านก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ บ่จำเป็นต้องว่าออกมาพูดหรือว่าด่าหรือว่า อันนี้ทางสาธารณะหรือว่าโซเชียลเนาะพี่น้องเนาะ ก็เข้าใจแหละ บ่แม่นว่าฟ้าเข้าข้างพี่มะลิหรือว่าใครเนาะพี่น้องเนาะ ก็เข้าใจทางฝั่งยูทูบเบอร์นะ บางทีก็อาจจะแบบมีมุมน้อยใจเนาะพี่น้องเนาะ คือแบบเราทำเต็มที่แล้ว ทำไมคุณถึงพูดแบบนี้อะไรเงี้ย หรือว่าทางฝั่งพี่มะลิก็ไม่เข้าใจว่า อ้าว เราคุยตกลงกันแล้ว ทำไมมันไม่เป็นเหมือนตามที่ตกลงกันไว้ พี่มะลิเพิ่นก็อาจจะคิดไปในมุมของเพิ่นนะคะพี่น้องคะ แล้วทางยูทูบเบอร์เพิ่นก็อาจจะคิดไปในมุมของเพิ่นอีกมุมหนึ่งนะคะพี่น้องคะ ก็นั่นแหละพี่น้องเนาะ เดี๋ยวฟ้าจะไปไลฟ์สดนะคะ เว้าพูดคุยประเด็นกันนะคะพี่น้องคะ ประมาณช่วงบ่ายๆ นะ เดี๋ยวฟ้าลงไปฮอดนะคะ ตอนนี้ยังอยู่บ้านอยู่เนาะพี่น้อง เพราะช่วงตอนเที่ยงๆ เนี่ย รถมันจะแบบว่า รถบ่ เขาเอิ้นว่าหยัง เพราะว่าฟ้านั่งรถสองแถวเนาะ รถสองแถวมันอาจจะยังแบบว่า เว้นระยะห่าง รถยังบ่หลาย แต่ว่าถ้าเป็นช่วงบ่ายรถจะเยอะเนาะ ฟ้าก็เลยเดี๋ยวรอนะคะ รอให้ถึงประมาณช่วงบ่ายๆ จะเดินทางเข้าสะหวันนะเขตนะคะ พี่น้องคะ นะคะ พี่น้อง ฝากพี่น้องใจเย็นๆ กันแหน่เด้อค่ะเด้อนะคะ <laughs> เดี๋ยวฟ้าสิพาไปทัวร์บ้านนะคะ พี่น้องคะ ว่าที่จริงบ้านฟ้าร่มรื่นเนี่ย บ้านหลังไม่ใหญ่ค่ะพี่น้อง หลังบ่ใหญ่นะคะ บ่ได้รวย บ่ได้เป็นคนมีฐานะอีหยังเนาะค่ะพี่น้องคะ แต่ว่าได้อยู่แล้วก็รู้สึกแบบก็อบอุ่นนะคะพี่น้องเนาะ บ้านเจ้าของ ถึงหลังจะไม่ใหญ่แต่อยู่แล้วก็อบอุ่นมีความสุขก็พอแล้วนะคะพี่น้องคะ เดี๋ยวไปชมบ้านนะคะ อันนี้ต้นไม้หน้าบ้านค่ะพี่น้อง แม่เพิ่นปลูกต้นไม้หน้าบ้านเต็มเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโต๊ะเอาไว้นั่งหน้าบ้าน เอ้า ยายมานั่งทำอะไรตรงนี้
เคี้ยวหมาก
เคี้ยวหมาก เคี้ยวหมากว่าซั่นพี่น้อง <laughs> ในเฮือนก็บ่อยู่ มันมักมานั่งหม่องนี้มันเย็นค่ะพี่น้อง แล้วก็อันนี้จะเป็นทางหน้าบ้านต้นไม้ ปกตินั่นต้นไม้มันสิเขียวกว่านี้พี่น้อง อันนี้มันคือแห้วลงแม่
โอ้ ก็คือมันแก่มันก็แห้วอะ
พี่น้อง ช่วงหน้าฝนนี่ป๊าดเขียวขจีแฮงเด้อ อันนี้มันหน้าแล้งแล้วอากาศมันร้อนเนาะพี่น้อง มันก็เลยแบบว่า อันนี้ไปเนี่ย สวยค่ะ อันนี้ใบด่างค่ะ ใบด่างแต่ว่าใบอยากกูดจักหน่อยค่ะ นี่ ต้นบักมี่หน้าบ้านค่ะพี่น้องเป็นดกให้ ต้นนี้หน่อยนึงเด้ แต่ว่าเป็นดกดกนี่นี่นี่ นี่เอามาสิอันนี้แมนเบิดนี่ นี่เอาคน แล้วก็บักม่วงพี่น้อง จะพาไปเบิ่งบักม่วง ต้นนี้เด้อต้นน้อยๆนี่เบิ่งแหน่ เบิ่งแหน่ ได้อยากสอย <laughs> นี่นะคะ ทุกคน มันหลายเด้ผุ่นผุ่นอยู่ผุ่นเห็นปะ เห็นไหม บักม่วงกระสอได้นี่นะพี่น้อง แบบบักม่วงหน่อยนะแม่ กินสมแสบได้นี่ อ๋อ บ่แม่นมีแต่ต้นเดียวได้พี่น้องต้นบักม่วง หุ่นต้นนั้นกะเป็นบักหลาย เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง นี่ พุ่น พุ่น ป๊าด อันนี้จะแค่หน้าบ้านจ้ะพี่น้อง แต่ว่าบ่มีคนมาอยู่ แบบว่ามันก็เลยเป็นฮกๆแต่ว่าที่จริงมันร่มรื่นเด้ มันร่มรื่นมาก แต่ความที่อยู่เฮียนบ่มีคนอยู่นำก็เลยแบบบ่ได้มีไผมานอนเล่นส่วนมากแม่ก็จะนอน <laughs> อยู่อัน เขาเอิ้นว่าอิหยังก็ ระเบียงหน้าบ้าน เฮียนหลังบ่ได้ใหญ่ดอกพี่น้อง <laughs> กลับมาลักมะม่วง <laughs> กลับมาลักมะม่วงอีแม่เอาหน่วยใดพี่น้องเอาหน่วยใดดี เอาหน่วยใดดี เอาหน่วยใดดี นี่คือ ลัก <laughs> ป้าพี่น้องมะม่วงหน่อยแม่ ดูสิ โอ้ยกรอบบ่ อือหือ ว้า ส้ม ส้มอีหลี เอาเข้ามาไอ้นี่นะคือมือแท้ มะม่วงกระสอบบ่แม่กกเนี่ยแม่ รับเดี๋ยว ทุกคน เดี๋ยวฟ้าจะมาเก็บ มะม่วงนะ ฟ้าจะเอาลงไปกินอยู่สวรรณเขตจ้ะพี่น้อง เอาลูกใหญ่ๆบ่ นี่ อุ้ยคือเลิศแท้ ชอบจังเลย อันนี้รังไข่มดแดง มันมีไข่ไหม มันมีไข่ไหม ยังไม่มี อ๋อ คือหน่วยใหญ่แท้เนี่ยพี่น้อง พอละค่ะพี่น้อง เอาไปสี่ห้าหมาก ย่านอีแม่ด่า <laughs> เบิ่งในรังไข่มดแดง รังไข่มดแดง มันสิมีไข่บ่ โอ๊ย มันกัด นี่พี่น้อง เดี๋ยวฟ้าพามาเบิ่งหลังบ้าน ผักกะหล่ำอีแม่ปลูกนะแม่ทุกคน ว่ามันใหญ่หรือยัง ยังบ่ทันได้ห่อ ยังไม่ได้ห่อ โอ้โห มันฮ้อนแดดค่ะพี่น้อง นี่กำลังแล้ว น้องเริ่มจะห่อแล้วทุกคน เริ่มแล้ว แต่มันก็จะค่อยๆ ห่อไปเรื่อยๆ อันนี้นะคะ มันแดดแฮงพี่น้อง อ๋อ มะเขือเล่นไหม ต้นนี้ก็เริ่มห่อแล้ว โอ้ย น่ารักจังเลย น้องก็สิเริ่มห่อห่อไปเรื่อยๆ ปีที่แล้วนั่นพี่น้อง แม่ปลูกผักไอ้กะหล่ำนี่ หัวแบบว่าหัวเท่าเขาปลูกขายเลย เดี๋ยวฟ้าจะพาไปเก็บผักคะ เพราะว่าอีแม่ลาวเอาหน่อไม้ให้ หน่อไม้ก็เอาอยู่กอนั่นแหม กอหน่อไม้แหมพี่น้อง พู้นพู้น กอหน่อไม้ที่อีพ่อลาวปลูกไว้ ยามหน้าแล้งก็ได้กิน อันนี้คือหน่อไม้นะคะ เพิ่นว่าให้เอาหน่อไม้ลงไปแกงอยู่สะหวันนะเขตว่าซั่นนะคะ แล้วฟ้าสิไปเก็บผักคะ ผักคะก็ลาวปลูกไว้แล้วล่ะ แดดแฮงค่ะพี่น้อง ที่นาแบบยุ่งๆ จั่งซี้ บ่แม่นหยังเด้ มันแดดร้อนนะคะ เอา มันเป็นเพิ่นนะแม่ เอา มันคือตาย มันฮ้อนแดดบ่ มันตายแดดบ่ นี่ทุกคน ผักคะของเฮานะคะ ผักคะ มาเก็บผักคะ เก็บผักคะไปใส่แกงหน่อไม้ อ๋อ มันบ่ได้เอาอันตัดมา เดี๋ยวสิเก็บให้พี่น้องเบิ่ง เขามาเก็บให้แล้ว ยังไม่ได้เก็บเอง
คือมันหมดแด้ตัดเอานี่ได้
เจ้าก็บ่ตัดแก่หลายเฮ้ย
มันแก่เลย
แห้งเด็ดมันก็แห้งออกบ่นี่นะ บ่แม่
โยเห็นเด็ดเห็นลิดนะมันมีอ้อ
ทันตัดนะ โยนี่ไงลิดเอาเลยนี่
ลิดนะมันมีอ้อ
No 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 ฮ้อนแดดแต่พี่น้องเอ้ย แกงหน่อไม้แหนงเสิร์ฟผักคะนี่มันก็สุดแสบอยู่นี่แหละทุกคนนะ ทุบๆนี่จักหน่อย
แก้วน้ำมันมากปานนั้นแกงมันทุบนะ
หอมหอมผักคะ
พอแล้วพอแล้ว
พอแล้วเหรอ
พอแล้ว
พอแล้ว ได้มาแล้วพี่น้องฝ้าวเกี่ยว มันฮ้อนแดดมันแดดแห้งอีหลีหนาก็บ่ได้ทาอีหยังเนาะพี่น้อง เพราะฉะนั้นก็คือหน้าเนี่ยนี่เห็นไหมหมวกก็บ่ได้ใส่ ปาดยอดผักไส้นี่คือเป็นตาสะออนแท้
เอาบ่
เนาะ
เอาบ่
มีบ่
มะมันบ่เลือดอกมัน
โยคันสิใส่แกงก็ต้องมะมัน
เจ้าแกงก็แซ่บเลย
ผักไส้ อ๋อพี่น้องเอ้ย
ผักละพี่นก หน้าหน่อยนะ
มันมีอยู่แต่ว่ามันหักยังน้อย นี่ ได้แล้วแกงหน่อยนึง ใส่มันละ พอแล้วแม่ พอแล้วเอาไว้มันใหญ่ก่อน โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็ได้ครบแล้ว นี่ เดี๋ยวมื้อแลงสิลงไปเฮ็ดอัน เมนูแกงหน่อไม้ แต่ว่าถ้าภาษาผู้ไทก็เมนูแกงลูกไม้ <laughs> แกงลูกไม้ เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งเด้อทุกคนเด้อ อึ๊บ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์ส่งสติกเกอร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณหลายๆนะคะ ที่เข้ามาเบิ่งนะคะ ไร้สาระตอนฟ้าอยู่บ้าน <laughs> บ๊ายบายค่ะทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ